Ding ding ding.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า วันนี้กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับเหรียญชนิดราคา 10 บาทนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเห็นได้ว่าเป็นเหรียญ 10 บาทรุ่นใหม่เสียเยอะนะครับ ซึ่งมีบางเหรียญนะครับ บางรุ่นบางพศนั้นถือได้ว่ามีราคาที่สูงนะครับ มีราคาที่สูงเมื่อเทียบกับเหรียญนะครับ เมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญแล้ว เขามีราคาที่สูงนะครับ นักสะสมยุคใหม่เรานะครับ นักสะสมยุคใหม่เราควรที่จะมีเก็บสะสมเหรียญรุ่นใหม่ๆเอาไว้บ้างนะครับ ควรที่จะมีการเก็บสะสมเหรียญรุ่นใหม่ๆเอาไว้บ้าง เนื่องจากอะไรนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญรุ่นใหม่ๆนี้ พี่น้องยังหาได้ในสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามนะครับ ยังหาได้ในสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามนั่นเอง ถึงบอกว่าให้หาเหรียญรุ่นใหม่ๆ เพื่อการเก็บสะสมนะครับ ในอีกไม่กี่ปีนะครับ เหรียญพวกนี้จะหมดไปในระบบนะครับ เชื่อได้เลยว่ารุ่นพวกนี้เนี่ยจะหมดไปในระบบในอีกเพียงแค่ไม่กี่ปีนะครับ ถึงแม้ว่า จะมีการนำเอาออกมาใช้ในการหมุนเวียนก็เถอะนะครับ ยังไงก็ต้องเก็บเข้าเพื่อนำเอารุ่นใหม่ๆออกมาใช้นั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้หลายรุ่นหลายปีพศถือได้ว่ามีราคาที่สวยงาม ซึ่งวันนี้กาก้าพารวยนะครับ จะนำเอาเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้เอามารีวิวฝากข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ ได้เป็นข้อมูลในการเก็บสะสมนะครับ ซึ่งเหรียญที่ท่านเห็นอยู่เป็นเหรียญชนิดราคา 10 บาท ซึ่งเป็นเหรียญกระสาบโลหะ2สีนะครับ รุ่นใหม่ๆเราจะไม่เห็นขอบของทองเหลืองนะครับ ไม่เห็นขอบของทองเหลืองที่เป็นสันนูนขึ้นเหมือนกับเหรียญรุ่นใหม่รุ่นเก่าๆนะครับ รุ่นเก่าๆเราจะเห็นได้ว่ามีขอบสีเงิน และก็ขอบของทองเหลืองนะครับ ที่เป็นสันขอบยกสูงขึ้น เหรียญรุ่นใหม่นี้ก็เป็นแบบพระเศียรใหญ่ นะครับเป็นแบบพระเศียรใหญ่ก็สวยงามไปอีกในรูปแบบหนึ่ง นะครับเราจะเห็นเพียงแค่สันขอบของนิกเกิลนะครับความผิดปกติ ด้านหน้านั้น นะครับความผิดปกติด้านหน้าส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นเป็นเนื้อเกินนะครับเป็นเนื้อเกินบนพระเศียร เสียส่วนมากนะครับเหรียญรุ่นใหม่นะครับวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับใครไม่รู้ว่าเฟืองสลับเรียบเป็นอย่างไรนะครับเราดูตรงนี้ มันจะมีขีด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 แล้วก็เว้นช่วงนะครับแล้วก็ขีดขีดขีดเว้นช่วงนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นั่นคือ เฟืองสลับเรียบนะครับส่วนด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวรารามนั่นเองนะครับหลายๆคนนะครับหลายๆคนมีการเก็บสะสมนะครับและหลายๆคนมีการสังเกตนะครับมีการสังเกตในลวดลายต่างๆนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความสามารถของแต่ละคนนะครับบางคนโอ้โห กาก้านั้นสังเกตไม่ออกเลยนะครับพี่น้องยังสังเกตออกนะครับในลวดลายนะครับดูการดูเปรียบเทียบลวดลายต่างๆนะครับของแต่ละเหรียญใส่กันนะครับลวดลายต่างๆมีความผิดปกติเยอะมากนะครับแต่ใครจะไปสังเกตได้ถึงขนาดนั้นนะครับส่วนใหญ่เราจะสังเกตเพียงแค่ตัวเนื้อเกิน นะครับตัวเนื้อเกินใต้ฐานพระปรางหรือว่าตรงแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้นะครับบางคนเขาบอกว่าเหรียญเรือนั่นเองนะครับบางคนเรียกว่าเหรียญเรือนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรือหรือว่าเป็นอะไรนะครับแต่ส่วนภาษาช่างแล้วนะครับก็คือความผิดปกติจาก การผลิตนะครับหรือว่าเนื้อเกินนั่นเองนะครับอาจจะเป็นเศษทองเหลืองเศษอะไรที่มันติด แม่แบบแม่พิมพ์แล้วก็โดนปั๊มลงไปนะครับก็จะทำให้เนื้อตรงนั้นมันหลุดติดกับเหรียญนั่นเองนะครับเขาถึงเรียกว่าเหรียญเนื้อเกินหรือว่าเหรียญเรือนะครับส่วนปีพุทธศักราช 2556 นะครับปีนี้ถือได้ว่ามีความสวยงามนะครับถือได้ว่ามีความสวยงามถึงแม้ว่าราคา UNC เขาจะ ยังไม่ถึงครึ่งร้อยนะครับยังไม่ถึงครึ่งร้อยก็ ถือได้ว่ามีความน่าสนใจนะครับเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับที่มีการผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 นะครับไปจนถึงปีพุทธศักราช 2560 มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับพี่น้องอย่ามองข้ามนะครับ5 บาท 10 บาทนั่นก็คือเงินนะครับส่วนที่เราขายได้ราคาเกินหน้าเหรียญนะครับแลกเปลี่ยนได้เกินราคาหน้าเหรียญถือได้ว่าเป็นดอกเบี้ยหรือว่าผลกำไรนะครับ ซึ่งปีพุทธศักราช 2556 นั้นยอดการผลิตนะครับยอดการผลิตของเขาผลิตออกมา 165 ล้านเหรียญด้วยกัน 165 ล้านเหรียญด้วยกันนะครับ UNC เขาประเมินอยู่ที่ 40 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ยังมีความสมบูรณ์และความสวยงามนะครับน่าเก็บสะสม ส่วนเหรียญนี้เช่นเดียวกันนะครับ เหรียญนี้เช่นเดียวกันเป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกับเหรียญรุ่น เหรียญที่ผ่านไปนะครับ พระบรมรูปยังคงเหมือนเดิมนะครับ วงขอบต่างๆยังคงเหมือนเดิม ส่วนด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปีพุทธศักราช 2558 นะครับ ซึ่งปี 58 นั้นยอดการผลิตถึง 91 ล้านเหรียญด้วยกันนะครับ 91 ล้านเหรียญด้วยกันUNC เขาประเมินนะครับ UNC เขาประเมินเอาไว้เหรียญปีพศนี้อยู่ที่ 40 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง 2 เหรียญนี้นะครับ UNC เขาประเมิน เกือบๆนะครับ เกือบๆครึ่งร้อยนะครับ เกือบครึ่งร้อยเลยทีเดียวนะครับ และเหรียญถัดมานะครับ เหรียญนี้ก็ยังมีความสมบูรณ์และความสวยงามเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับ เหรียญรุ่นใหม่ๆเรายังหาในสภาพที่สมบูรณ์และสวยงาม ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นปีล่าสุดของเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ คือปีพุทธศักราช 2560 นั่นเองนะครับพี่น้อง มีให้เก็บเอาไว้บ้างนะครับ ถ้าเกิดว่ามีในสภาพที่สวยงาม ขอให้เก็บเอาไว้บ้างนะครับ อีกเพียงแค่ไม่กี่ปีเชื่อได้เลยว่ากาก้าเชื่อได้เลยนะครับ ฟันธงได้เลยว่าเหรียญรุ่นใหม่ที่ผลิตตั้งแต่ปี 51 ถึงปี 60 จะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับพี่น้อง ซึ่งปี 60 นี้ยอดการผลิตของเขาถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดา ยอดการผลิตถึง 208,881,280 เหรียญนะครับ นั่นคือยอดการผลิตที่ถือได้ว่าเยอะมากๆนะครับ แต่ก็น่าเก็บสะสมนะครับ พี่น้องน่าเก็บสะสมเนื่องจากว่าเรายังหาสภาพแบบนี้ได้ในระบบหมุนเวียนนะครับ ช่วงนี้นะครับ หลายท่านนะครับ ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ย มันยังมีอยู่เดี๋ยวค่อยไปเก็บก็ได้ มันก็ใช่นะครับพี่น้องมันก็ใช่ รออีกสักเดือน 2 เดือนปี 2 ปี ค่อยหาเก็บก็ได้ มันก็จริง แต่ท่านจะได้ในสภาพแบบไหนล่ะ นะครับ ท่านจะได้ในสภาพแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากเป็นแง่คิดสำหรับนักสะสมยุคใหม่เรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงหวังว่าคงเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาได้บ้างสำหรับเหรียญ10 บาทนะครับ รุ่นใหม่ นะครับวันนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ